สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ พบกันอีกครั้งกับคุณครู คุณครูอะไรคะ ครูปุ๋ยไงคะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงชีวิตในชนบท และก็ชีวิตในเมืองไปบ้างแล้วนะคะ ได้รู้ถึงวิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนที่มีความเป็นอยู่แตกต่างกัน และในวันนี้ก็เช่นกันค่ะ ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเวลาและกิจกรรมที่คนเรานั้นนะคะทำในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นครูปุ๋ยมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า นานาชอบไปโรงเรียน เมื่อเด็กๆฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตอบคำถามของคุณครูปุ๋ยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ นานาตื่นเต้นดีใจ วันนี้จะได้ไปเรียนหนังสือ นานาคนเก่งรีบถือกระเป๋าหนังสือเตรียมไปโรงเรียน คุณพ่อ คุณแม่มาส่ง นานาพบครูรีบยกมือไหว้ คุณครูยิ้มแย้มแจ่มใส ตอบนานาไปสวัสดีค่ะ นานาเดินมาที่ห้อง เอาขนมมาพร้อม แบ่งปันเพื่อนๆ นานาชอบพูดชอบเล่า นานาชอบเอานิทานมาอ่าน ทุกวันนานาขยัน กลายเป็นความผูกพัน นานารักโรงเรียน เงเง ฮือฮือนั่นเสียงอะไรหรือ ใครร้องไห้กัน หนังสือนิทานฉีกขาด เป็นเศษกระดาษเกิดจากอะไร เด็กๆวิ่งเล่นวุ่นวาย ชนนานาล้มหงาย โอ๊ย นานาเจ็บ นานาเข้มแข็งลุกขึ้น เพื่อนน้ำตาซึมเสียใจขอโทษ นานาใจดีไม่โกรธ นานาไม่โทษ ไม่เป็นอะไรจ้า ยามบ่ายได้หลับพักผ่อน นานาตื่นนอนแสนสบายสดชื่น ตื่นแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ สมองเราผ่อนคลายจะได้เรียนเก่งๆ เลิกเรียนแล้วกล่าวคำอำลา นานาบอกครูว่า สวัสดีค่ะคุณครู ก่อนกลับโบกมือบายบาย เพื่อนๆมากมาย นานาคิดถึงจัง จากนิทานน้องนานาไปไหนคะ ถูกต้องค่ะ ไปโรงเรียน แล้วไปเวลาไหนคะ เวลาเช้านะคะ เด็กๆรู้ได้อย่างไรว่าเป็นเวลาเช้า เด็กๆสังเกตจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ท้องฟ้าสว่างนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ไปโรงเรียนเวลาไหน เวลาเช้าใช่ไหมคะ มีใครบ้าง ไปโรงเรียน ไปเรียนหนังสือ ตอนกลางคืนมีไหมคะ ไม่มีนะคะ เมื่อน้องนานามาโรงเรียนนะคะ น้องนานาทำอะไรที่โรงเรียนคะ อ่านนิทาน แบ่งขนมให้เพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะทำอะไรบ้างที่โรงเรียนเวลากลางวันค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ ฟังนิทาน แล้วก็นะคะ เล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ เรียนหนังสือค่ะ และเด็กๆคะเวลาเล่นกับเพื่อนนะคะ จะเล่นอย่างไรไม่ให้เพื่อนเจ็บตัวคะ เด็กๆต้องเล่นอย่างระมัดระวังค่ะ ในช่วงบ่ายเด็กๆคิดว่าจะทำอะไรบ้าง แล้วทำไมต้องทำในช่วงเวลานี้คะ แล้วในเวลากลางคืน เหมือนหรือแตกต่างจากกลางวันคะ แตกต่างอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เวลากลางคืน ท้องฟ้าจะมืด ไม่มีแสงสว่าง ใช่ไหมคะ แล้วเราจะทำสิ่งต่างๆ ในเวลากลางคืน เด็กๆคิดว่าจะสะดวกไหมคะทำไมเราไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ในตอนกลางคืนคะเด็กๆ ใช่แล้ว เวลากลางคืน มืด มองเห็นสิ่งต่างๆ ไม่ชัดเจนเหมือนตอนกลางวันใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะเด็กๆ เอาแล้วถ้าอย่างนั้นเด็กๆขากลางคืนนะคะ เราจะทำอะไรได้บ้าง เด็กๆลองนึกดูนะคะ นึกดูว่า เอ๊ะ อยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆจะทำอะไรบ้างในเวลากลางคืน นอกจากนิทานแล้วครูปุ๋ยยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่ากิจกรรมต่อไปนี้ควรทำในเวลากลางวันหรือกลางคืน เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกำลังปั่นจักรยาน เด็กๆคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ทำในช่วงเวลาไหนคะ กลางวันหรือกลางคืน ติ๊กตอก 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 กลางวันค่ะ คุณครูกำลังเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ท่ามกลางธรรมชาติที่มีดอกไม้ เด็กๆคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ทำในช่วงเวลาไหนคะ ถูกต้องค่ะ กลางวันค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังนอนหลับฝันหวานอย่างมีความสุข แต่เอ๊ะ นอนหลับแบบนี้จะเป็นช่วงเวลาไหนเนาะใช่แล้ว เวลากลางคืนนี่นา ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ อ๋อ กำลังจะลอยกระทงลงในแม่น้ำ แล้วเขาลอยกระทงตอนไหนคะนี่ เวลากลางคืนนั่นเอง เด็กๆหลายคนกำลังเล่นลูกบอล มีลูกบอลหลายสี บางคนก็เล่นหมุนห่วงฮูลาฮูป แล้วเด็กๆเหล่านี้ เล่นในเวลาไหนคะ ติ๊กตอก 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 กลางวันค่ะ ดูสิ บนท้องฟ้ามีอะไร แล้วผู้หญิงคนนี้นั่งบนเก้าอี้ มีอะไรด้วยคะเด็กๆ มีตะเกียง และเต็นท์ด้วย แสดงว่าเป็นกิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืนค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทุกคนเลยทายถูกต้องเลย เยี่ยมมากค่ะ ความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนนั้นนะคะ สังเกตจากดวงอาทิตย์ เด็กๆจะเห็นแสงของดวงอาทิตย์ หรือแสงแดดในเวลากลางวันค่ะเด็กๆคะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ มองเห็นชัดเจน เราจึงทำกิจกรรมส่วนใหญ่ในเวลากลางวันนะคะ เช่น เรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนค่ะ ส่วนในเวลากลางคืนนั้นนะคะ ไม่เห็นแสงของดวงอาทิตย์ทำให้มืด มองไป ทั่วๆเลยนะคะ เด็กๆ มองสิ่งต่างๆ มองไม่เห็นหรือเห็นไม่ชัดนะคะ เราจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในเวลากลางคืน พักผ่อนเท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเข้าใจและรู้จักกิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันและกลางคืน ครูปุ๋ยมีการบ้านมาฝากเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 16 ค่ะ คำสั่ง กลางวันและกลางคืน เด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆวาดภาพ ระบายสี กิจกรรมที่ทำในเวลากลางวัน และกลางคืนในช่องสี่เหลี่ยม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว รบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานของเด็กๆ ส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมรักษาความสะอาด หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ